โครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 81 สายบางใหญ่ กาญจนบุรี ที่กรมทางหลวงกำลังดำเนินงานก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ ในรอบปี 2564 ที่ผ่านมา มีผลงานการก่อสร้างงานโยธาเร็วกว่าแผนงานมาโดยตลอด โดยการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ระยะทาง 96.41 กิโลเมตร แบ่งการก่อสร้างออกเป็น 25 สัญญา ปัจจุบันแล้วเสร็จ 4 สัญญา คือ สัญญาที่ 20 อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี สัญญาที่ 21 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี สัญญาที่ 22 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี และสัญญาที่ 23 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เดือนพฤศจิกายน 2564 จะแล้วเสร็จ 1 สัญญา คือ สัญญาที่ 6 อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เดือนมกราคม 2565 จะแล้วเสร็จ 1 สัญญา คือ สัญญาที่ 17 อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี เดือนมีนาคม 2565 จะแล้วเสร็จ 1 สัญญา คือ สัญญาที่ 14 อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม เดือนกันยายน 2565 จะแล้วเสร็จ 1 สัญญา คือ สัญญาที่ 10 อำเภอนครชัยศรี และอำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม นอกจากการก่อสร้างงานโยธาแล้ว ในส่วนของการก่อสร้างงานระบบและองค์ประกอบที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งการดำเนินงานและบำรุงรักษา Operation and Maintenance O&M ทั้งโครงการ คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างควบคู่กับงานโยธาได้ในเร็วๆนี้ โดยองค์ประกอบสำคัญอย่างหนึ่งของการก่อสร้างงานระบบ คือการก่อสร้างด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางทั้ง 8 ด่าน ได้แก่ ด่านบางใหญ่ ด่านนครชัยศรี ด่านศรีษะทอง ด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ด่านท่าม่วง ด่านท่ามะกา และด่านกาญจนบุรี สำหรับจุดที่จะต้องมีการก่อสร้างด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง ที่ปัจจุบันสัญญาก่อสร้างงานโยธาแล้วเสร็จ และสัญญาที่มีความคืบหน้า ได้เตรียมพื้นที่เพื่อรอการส่งมอบ ให้การก่อสร้างงานระบบได้ดำเนินการก่อสร้างต่อไป กรมทางหลวงคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 81 สายบางใหญ่กาญจนบุรี ได้ภายในปี 2566 ซึ่งจะช่วยร่นระยะเวลาการเดินทางจากบางใหญ่ถึงกาญจนบุรี โดยใช้เวลาเดินทางเพียง 50 นาที เปรียบเทียบกับการใช้ทางหลวงในปัจจุบัน ที่ต้องใช้เวลาเดินทางรวมเวลาการจราจรติดขัดกว่า 2 ชั่วโมงครึ่ง นับเป็นทางเลือกสำคัญในการเดินทางของประชาชน และทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายนี้ จะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาชน ทำให้โครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมของไทยมีความทันสมัย ช่วยให้การเดินทางมีความสะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย ส่งผลให้เศรษฐกิจและสังคมไทยมีความเจริญยั่งยืนต่อไป